ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดค่ะ ซึ่งทางตำรวจภาค 5 นะคะ ก็ยึดไอซ์ล็อตใหญ่มากถึง 700 กิโลกรัม เตรียมส่งไปยังภาคใต้และส่งออกนอกประเทศไทย พร้อมกับยึดยาบ้าอีกกว่า 2 ล้านเม็ด ผู้ต้องหาอีก 18 คนค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงจับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของภาคเหนือซึ่งตำรวจภาค 5 ได้จับกุมไอซ์ล็อตใหญ่ของปีนี้ของกลางจำนวน 700 กิโลกรัมได้ที่หน้าตู้ยามอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง โดยมีการซุกซ่อนมาด้านหลังรถยนต์กระบะ 2 คัน คันละ 18 กระสอบ รวม 700 กิโลกรัม อำพรางมากับกระสอบข้าวโพด จากนั้นมีการขยายผลจับกุมผู้ต้องหาได้รวม 7 คน สำหรับไอซ์ล็อตนี้พลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ระบุว่าเป็นของเครือข่ายชนกลุ่มน้อยภาคเหนือที่ค้าไอซ์กับเครือข่ายภาคใต้ 4 จังหวัด และเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศต่อไป ซึ่งทางตำรวจก็ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอดเพื่อขยายผลในการจับกุม
และนอกจากนั้นยังจับกุมคดียาเสพติดได้ทั้งพื้นที่อำเภอฝางและอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ยึดยาบ้าอีก 1,500,000 เม็ดและด่านตรวจนางฟ้าจังหวัดแพร่จับกุมยาบ้าได้อีก1 ล้านเม็ดผู้ต้องหารวมทั้งหมด11คนซึ่งทั้งหมดจะได้มีการขยายผลจับกุมเครือข่ายและยึดทรัพย์ต่อไปสำหรับพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 ในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมาสามารถจับกุมคดียาเสพติดได้ทั้งหมด 33,841 คดีผู้ต้องหา 28,572 รายยึดยาบ้า 181 ล้านเม็ดไอซ์จำนวน 1,966 กิโลกรัมเฮโรอีน 89 กิโลกรัมเคตามีน 15 ขออภัยครับ 151 กิโลกรัมฝิ่นดิบจำนวน 195 กิโลกรัมยึดทรัพย์แล้วจำนวน 650 ล้านบาทครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานจับยาเสพติดอีกครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
ค่ะ